เอาละเอาละลองเสียงนี้ดูนะ <coughs> ขอโทษทีพี่ชาย ข้าจะลองชื่อได้ที่ไหน อ๋อ เจ้าก็มีดาบประจำตัว ข้าก็มีเหมือนกัน ดาบสำหรับชาติบุรุษและแกร่ง ข้ากำลังฝึกอยู่นะ เฮ้ย ข้าจะหลอกใครเขาได้นะ จะเข้ากองทัพทั้งที ข้าคงต้องอาศัยปาฏิหาริย์
เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงใครเรียกหาปาฏิหาริย์นะขอฟังเสียงกรี๊ดหน่อยสิ
นะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ว
ผีหลอก
เตรียมตัวไว้มู่หลานผู้กู้วิกฤตของเจ้ามาช่วยแล้วบรรพชนของเจ้าเป็นผู้ส่งข้ามาเพื่อชี้แนะให้เจ้าปลอมตัวเป็นชายได้สำเร็จ อยากร่วมกวนก็ออกแรงหน่อยจำคำข้าไว้ถ้าทางการรู้ว่าแท้จริงเจ้าเป็นหญิงโทษของเจ้าคือเด็กสมอลเล่อย่างเดียว
เจ้าเป็นใครข้าอยากรู้
ข้าเป็นใครข้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ข้าคือเทพปกปักผู้ตกทุกข์ได้ยากข้าคือผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ทรงพลานุภาพไม่มีใครโค่นได้ Mushu <laughs> ร้อนดีไหมโอ้ย
เอ่อ เหล่าบรรพชนส่งจิ้งจกแดงมาช่วยข้าเหรอ
เฮ้มังกรน้องมังกรข้าไม่ใช่จิ้งจกซะหน่อยข้าไม่ได้ตวัดยุงกิน และ
ดูแล้ว เอิ่ม
มาเท่ไหมหรือว่าเราจะหญิง
ตัวแค่เนี้ย
แน่นอนตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่นะ คืนว่าข้าคืนร่างวัวของเจ้าได้ตกใจตายแน่เลยหมอบลงไปเดี๋ยวนี้นะ อิทธิฤทธิ์ของข้าเจ้าต้องคาดไม่ถึงเชียวละเช่นตาข้าสามารถมองเห็นทะลุเสื้อเกราะของเจ้าโอ้ยโอ้ย ก็ได้เอาเลยไปทำลายทำความขายหน้าให้ตระกูลหมดปัญญาสิทำขายหน้าตัวเองทำขายหน้าตระกูลเจ้าทำ
พอแล้ว ข้าขอโทษเจ้าแล้วกัน ข้าตื่นเต้นไปหน่อย ไม่เคยหลอกใครมาก่อน
งั้นเจ้าก็ต้องไว้ใจข้าสิทีหลังก็ห้ามตบข้าอีกนะเข้าใจกันแล้วนะ เอาละงั้นก็โอเคออกตะลุยกันได้เลยพลิกกี้ขนของลุยกันเลยเด็กๆ